โต๊ะสี่ในครับเล็กแข้งสองเกาเหลาน้ำปลาซุปสองจากโต๊ะสี่ใน นี่ครับพี่ครับทอนเก้าสิบครับขอบคุณครับแล้วก็เอาซุปสามชิ้นเปล่าชามจ้าเอาเบฮโกมาถุงจ้า
เดี๋ยวเราทำหน้าอย่างนี้นะ โต๊ะ
เก็บตังค์ก่อนใคร
โต๊ะเป่าเช็คโต๊ะเป่าเช็ค
ใส่ไปเลยจ้าเร่งแก๊สด้วยจ้าอุเมจ๋าแล้วใส่ถุงจ่ายอย่างที่ครับ ยังมีก๋วยเตี๋ยวสองถุงแล้วมีซุปกระดูกไหม
ยัง ใช่
ไม่มีมีไหม
เฮ้ยไม่มีซุปกระดูกมีมีมีน้ำซุป
โอเคครับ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 
โต๊ะเป่า
เอาที่เก็บตังค์นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่สามเก้าสิบสิบเป็นสามสิบสามสิบแล้วสามสิบเป็นสี่สิบสี่สิบเป็นสี่สิบห้าสี่สิบห้าเป็นห้าห้าสิบห้าสิบเป็นห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเป็นหกสิบสามโอเคเรียบร้อยครับหกสามศูนย์ฮะ
เอาอีกทีดิ
หกสามศูนย์
เอาเอาอีกทีมันจะได้หกสามศูนย์นะ อีกทีอาจจะอาจจะถูกหรือเปล่า
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วเริ่มแก่เบิ้ลไม่ค่อยไหว
ต้องรอ